สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravel ที วี นะคะ ในวันนี้ก็พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูในวันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ มาถึงส่วนผสมนะคะ ที่คุณผู้ชมจะต้องจัดเตรียมนะคะ วันนี้เรามีลูกชิ้นหมูนะคะ เนื้อหมูหั่นสไลด์ค่ะ ตามด้วยกระดูกสันหลังหมูนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำซุปที่หอมหวานค่ะ ต่อมาเป็นผักบุ้งไทยนะคะ หั่นท่อนขนาดสองนิ้วนะคะ ตามด้วยถั่วงอก ต้นหอมซอย เส้นเล็กนะคะ เลือดหมูสดแบบนี้นะคะ พริกไทยดำทุบพอหยาบค่ะ กระเทียมและรากผักชีทุบนะคะ ชุดเครื่องตุ๋นยาจีนค่ะ อันนี้คุณผู้ชมก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายค่ะ ต่อมาเป็นกระเทียมเจียวนะคะ น้ำปลา ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเตรียมส่วนผสมในส่วนของการหั่นผักอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมน้ำร้อนแบบนี้นะคะ ต้มให้เดือด เราก็จะเติมกระดูกสันหลังหมูนะคะลงไป หรือเรามักจะเรียกกันว่าเหล่งเอียงนั่นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่ร้านที่เขาขายหมูนะคะ ก็บอกว่าเหล่งเอียงเนี่ยเขาก็รู้จักนะคะ กระดูกสันหลังหมูจะได้น้ำซุปที่ออกมาหวานมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาคุณผู้ชมทำซุปนะคะ ใช้กระดูกส่วนนี้นะคะ จะดีที่สุดค่ะ ต่อมาจะเป็นรากผักชีและกระเทียมทุบนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำทุบพอหยาบค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเครื่องตุ๋นยาจีนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะปรุงรสเลยนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นนะคะ ซอสถั่วเหลือง และน้ำปลาค่ะ นี้เราจะคนเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จในส่วนขั้นตอนของการทำน้ำซุปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องปิดฝานะคะ ตุ๋นทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเวลามากกว่านั้นก็อาจจะตุ๋นทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในขั้นตอนต่อไปค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำซุปของเรานะคะ ก็ได้ที่แล้ว ทีนี้คุณผู้ชมเตรียมตะแกรงตาถี่แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องตักส่วนผสมทั้งหมดนะคะขึ้นมา เพราะว่าเราจะใช้แค่น้ำซุปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำซุปทีนี้นะคะ เราก็เตรียมนะคะก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผักต่างๆ เพื่อที่จะนำลงลวกได้เลยค่ะ เสร็จจากขั้นตอนการทำน้ำซุปนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาลวกก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ คุณผู้ชมก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ เราจะนิยมใช้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นั่นเองนะคะ ตามด้วยถั่วงอกค่ะ และผักบุ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลวกในน้ำเดือดค่ะ และสำหรับอัตราส่วนนะคะ แล้วก็ปริมาณส่วนผสมต่างๆนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามดูได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะที่ food travel dot t v นะคะ อ่าตอนนี้เราก็ลวกก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็เตรียมชามแบบนี้มาเลยนะคะ สะเด็ดน้ำออกค่ะ แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลงไปในชาม ทีนี้ก็พักไว้ก่อน เราก็จะมาลวกในส่วนของ เนื้อหมูนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไป แล้วตามด้วยลูกชิ้นนะคะ เราก็จะลวกในหม้อน้ำซุปนะคะ เพื่อที่จะได้ความหวานเพิ่มขึ้นนะคะ จากตัวเนื้อหมูด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูค่อนข้างสุกได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราหั่นสไลด์บางๆแล้วนะคะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะแบบนี้ ทีนี้เราต้องการ เลือดหมูด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้เพราะว่าเราจะต้องทำน้ำซุปนะคะ ใส่เลือดหมูนะคะ ลงในตะบวยแบบนี้ เสร็จแล้วก็น้ำจะต้องเดือดนะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่งั้นจะทำให้น้ำซุปนะคะคาวทีเดียว ค่อยๆใส่น้ำซุปนะคะ ลงมาในกระตะบวยของเราแบบนี้ ทีนี้นะคะก็คนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ากว่าเลือดจะสุกนะคะ ก็ต้องใช้อุณหภูมิที่ร้อนพอสมควรนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ ว่าถ้ามันสุกแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำขึ้นนะคะ จากเลือดสีแดงๆนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็จะได้ น้ำซุปที่หวานทีเดียวนะคะสำหรับหมูน้ำตกค่ะ ใส่ลงมาในก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพิ่มน้ำอีกสักนิดนึง เวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็จะต้องโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ต้นหอมซอยนิดหน่อยค่ะ และตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ แค่นี้ก็ได้เมนูง่ายๆแล้วนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ <laughs>